ไปหาอยู่หากินกับหมูเถื่อนครับ น้ำมาเราก็หาที่ดักปลากันนะครับ หมูเถื่อนก็ได้ลอบมา จะไปหาที่ดักก็ดักอยู่ประจำนะครับ แต่เปลี่ยนที่ใหม่เรื่อย เปลี่ยนช่องอื่นเรื่อย ไปดูช่องอื่นกันละ ว่าจะน่าดักไหม หมูเถื่อนก็จะมาดักทางนี้วันนี้ดู เผื่อปลามันขึ้นทางนี้บ้าง โอ้โห เนี่ย หมูเถื่อนว่าจะมาดักช่องนี้ดู จะดักไว้รอบเนี้ย หรือว่าไปดักทางไหน ตรงนี้มันต้องทำที่ดักให้ ถ้าไม่ทำที่ดัก น่าจะไม่ได้ผล หมูเถื่อนว่า ไปดูทางนู้นดีกว่า ไปดูทางนู้นดีกว่า น่าจะที่ดักประจำของหมูเถื่อนนะช่องนี้ ที่ดักประจำทางนี้ หมูเถื่อนจะมาดักประจำ จะพาลอบมาดักปลาประจำ โอ้ ฝูงไก่ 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 ป่าหมูเถื่อนก็จะอุดมสมบูรณ์แบบนี้แหละครับ มีทั้งปลาทั้งไก่ เนี่ย หมูเถื่อนก็จะดักตรงนี้ครับ ดักช่องนี้ ตั้งวุบลงไปเลยครับ โอ้ย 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 ลื่น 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 หมูเถื่อนก็จะตั้งไว้ประมาณนี้ครับ หาอะไรปิดท้ายเขาไว้หน่อย หมูเถื่อนก็จะดักไว้ประมาณนี้ ดักง่ายๆ ครับ หมูเถื่อนก็ดักไว้ประมาณนี้ครับผม ดักใส่ ดักลอบ ดักลอบ ดักลอบปลา ขึ้นมาจากบ่อครับ อุ๊ย